วันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 เวลา 9.30 นาทีมีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ครั้งที่ 20 ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมหมายเลข 406-407 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา โดยมีนายมงคล สุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ เป็นประธานการประชุม โดยมีเรื่องพิจารณาที่น่าสนใจ ดังนี้ 1. แจ้งการลาออกจากคณะกรรมาธิการ นางอังคณา นีละไพจิตร 2. แนวทางการบริหารจัดการอาหารของสมาชิกวุฒิสภาในวันประชุมวุฒิสภา 3. การประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของวุฒิสภา 4. ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบในวาระที่ 3 ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 136 คือร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่ พ.ศ. 5. การพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการในวาระที่ 1 แล้ว ตามข้อบังคับข้อ 119 คือ ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข 6. ญัตติ เรื่อง ขอเสนอญัตติให้วุฒิสภาพิจารณาปัญหาเรื่องบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ 7. ญัตติ เรื่อง ขอเสนอญัตติให้วุฒิสภาพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาวิกฤตศรัทธา 8. รายงานความคืบหน้าการติดตามมติของวุฒิสภา 9. ตรวจรายงานการประชุมวุฒิสภา 10. การจัดระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาจำนวน 1 ครั้ง 11. การดำเนินการตามนโยบายมุ่งสู่การเป็นรัฐสภาสีเขียว หรือ Green Parliament 12. โครงการเสวนา เรื่อง ความคิดเห็นของประชาชน ภาคเอกชน และองค์กรประชาชน ต่อร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พ.ศ. 2569 13. ขอหารือการจัดทำฐานข้อมูล การพิจารณาศึกษาเรื่องต่างๆ ของคณะกรรมาธิการ ติดตามสรุปผลการประชุมวุฒิสภา ได้จากเว็บไซต์คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา